สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ e-bike ที่ฮอตที่สุดในชั่วโมงนี้ก็ว่าได้ กับ E-Ride Pro ครับ
E-Ride Pro SS สองจุดศูนย์ กำลังมอเตอร์ ห้า กิโลวัตต์ พีคสูงสุดที่ สิบสอง กิโลวัตต์ ความจุแบตเตอรี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สี่สิบ แอมป์อาวร์ ระยะทางต่อหนึ่งการชาร์จทำได้ แปดสิบ กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาในการชาร์จจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ สอง ชั่วโมง ศูนย์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สี่ ชั่วโมง controller ได้รับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด รับน้ำหนักผู้ขับขี่ได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัม ก่อนอื่นต้องขอบอกนะครับว่านี่เป็นการขับขี่ e-bike ครั้งแรกในชีวิตที่ต้องรีบทำเวลาในการเข้าจุดถ่ายภาพต่างๆนะครับ ในการทำงานของงานแข่งแรลลี่นะครับ พอได้ขี่ e-bike นะครับที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดณตอนนี้นะครับ อย่างเจ้า E-Ride Pro SS สองจุดศูนย์ นะครับ ความประทับใจแรกเลยก็คือช่วงล่างนะครับที่สามารถปรับ rebound และ compression ได้ และอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คืออัตราเร่งนะครับที่พอคุ้นมือแล้วเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวจนเกินไปนะครับ สามารถควบคุมได้ง่ายนะครับ อย่างในโหมด Eco เนี่ยก็ขี่ง่ายๆ สบายๆนะครับ ความเร็ว สี่สิบ กว่าก็จะล็อกแล้ว รู้สึกจะ สี่สิบห้า มั้งครับ ซึ่งในโหมด Eco เนี่ยก็จะปรับได้ สอง ระดับนะครับ เหมือนจะเป็น Torque กับ Smooth นะครับ พอเป็นโหมด speed แล้วเนี่ยแรงเอามากๆ ถ้าให้เทียบน่าจะเทียบได้กับมอเตอร์ไซค์ขนาดสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ ซีซี ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ครับ น้ำหนักรถไม่ได้เยอะ แล้วก็คล่องตัวไปในที่แคบๆได้ สามารถบุกป่าฝ่าดงตัดลัดทางได้ง่ายมากๆครับ มันทำให้ประหยัดเวลาได้เยอะ ปริมาณภาพก็ได้มากขึ้นครับ ส่วนท่านใดที่สนใจจับจองนะครับ ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ อี ยู ซี Thailand by Geo Innotech นะครับ สำหรับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ